คือผมต้องถามตรงๆก่อนเลยว่า
ค่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อน คือ ถ้าเกิดเกมวันโหวตซึ่งถึงกลางปีกลางเดือนนี้
ครับ
โหวตนายก
ครับ
ตอนนี้ทุกอย่างด่านแรกผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มุมของ8พรรคทำให้เห็นว่าเอกภาพดี
ครับ
มีเสียงเติมมาไม่รู้จากไหนด้วย
ใช่ครับเป็นมุมที่ดีครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วทางโน้นเขาไม่เป็นเอกภาพด้วยถ้ามองอีกขั้วหนึ่งอ่ะ
ถูกครับ
เพราะเขามีงดออกเสียงอะไรยังไง แต่ด่านที่สองยากมาก นายก คุณหมอชลน่านเพิ่งพูดว่ามันต้องประเมินต้องมานั่งคุยวางแผนให้ดี ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเสนอชื่อแข่งเนี่ยเขาน็อกได้เลยนะ ฉากทัศน์ที่เราเตรียมไว้ไหม
แน่นอนครับก็ต้องประเมินเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้น
อืม อืม
นะครับ ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะ ไม่เสนอคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีของฝั่ง8พรรคอยู่ดี
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ปัญหาหรือคำถามคงต้องอยู่ที่สวนะครับสังคมก็ต้องตอบถามว่า
อืม
แล้วมีเหตุผล อะไรที่จะโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากเสียงข้างน้อย
ของสภาผู้แทน
นะครับในเมื่อปี 62 นะครับ ก็ให้เหตุผลว่ามีการโหวตโดยเอกภาพเนื่องจากว่าต้องยอมรับว่าฝั่งพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
นะครับรวมเสียงข้างมากได้
ครับ
นะครับ
ก็คือ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะสวเขาต้องตอบ
ใช่
ว่าโหวตให้ไปตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเหรอ
แล้วผมคิดว่าสวส่วนใหญ่จะ ไม่ตัดสินใจแบบนั้น วันนี้ยังเชื่อมั่นเพราะว่าตอบสังคมไม่ได้ หลายๆท่านที่ผมสัมผัสหรือ ได้ยินจากผ่านสื่อมวลชน
อืม
นะครับ ก็มีวิจารณญาณว่า
อืม
ทางออกทางการเมืองที่จะทำที่ดีที่สุดสำหรับบ้านเมืองคืออะไร
อืม
นะครับ
ทำไมคุณชัยธวัชกับคณะพรรคก้าวไกลถึงเชื่อ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกไม่เกิน5 คนเอามาจากไหน เปลี่ยนใจหมดแล้วแต่ฝั่งก้าวไกลทั้งคุณพิธาคุณชัยธวัชคุณสิริกัญญาเชื่อตลอด
คือ อย่างนี้ครับ คือ มันวิธีคิดในการทำงานของเราเนี่ยตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่เนี่ย
อืม
เราพยายามมองให้เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆนะครับอยู่เสมอ
อืม อืม
นะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าทำอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ทำอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้
อืม อืม
นี่วิธีคิดคือต้องมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆให้เห็นเสมอนะครับแต่อยู่บนพื้นฐานปัจจัยที่เป็นจริงนะครับ
เป็นจริงได้ด้วยนะ
ไม่ ใช่ว่าเพ้อฝันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีคิดในการทำงานของเรานั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่แม้กระทั่งจนมาถึงการเลือกตั้งครั้งหลังสุดเนี่ย
เออ อืม อืม
เราก็อยู่กับความที่แต่ละคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ตลอด
อืม
นะครับวันนี้ก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
อืมอืม
มันมีความเป็นไปได้อยู่
มี
อืม
นะครับ
ความไปได้ได้ยินมา
ครับ
แล้วก็มีความเชื่อด้วย
คือยังมีเวลาอีก ประมาณ 10 วัน
ตีซะว่า 10 วัน
ผมคิดว่าแล้วเรายังตอนนี้ ผมเองก็อยู่ระหว่างต้องประเมินนะครับว่าผลการเลือกประธานสภาออกมาเป็นแบบนี้
อืม อืม
จะส่งผลต่อความคิดเห็น
อืม
นะครับมุมมองของท่านสวอย่างไรบ้าง
อืมอืมยังมีเวลาอีก10
ค่ะ
วัน
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะมาสรุปลงตรงนั้นก็คือวันนี้ ก้าวไกลได้ผ่านมาถึงจุด ขั้นหนึ่งอย่างที่บอกไป
ครับ